แม่เปียก อยู่ไหมครับ
ตีลูก ลูกแม่ แม่ไม่เคยลืมลูกเลย
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงเธอไม่รู้อยู่ไหน ตื่นก็เพ้อ หลับก็ฝัน ใจมันสั่นระรัว ใจฉันมันยังพันผูเหมือนวัวพันหลัก ชักเชือกอยู่เช้าเย็น
แล้วแม่อยู่กับใครอะ
แม่อยู่กับ ลูกสาวอีกคนนึงลูก
โอ้แม่ผมไม่รู้ว่าจะเจอยังไงอะ
แม่ก็ติดต่อหนูไม่ได้ แม่ ไม่ได้ข่าวหนู เจอเตี่ยหนูครั้งสุดท้าย ถามว่าหนูไปไหนหนูไปอยู่ไหน เตี่ยบอกว่าไปอยู่โรงเรียนกินนอนแค่ก็ไม่เจออีกเลย เป็นไงลูกหนู สบายดี
ก็ไม่
แม่ไม่เคยลืมหนูเลยแต่แม่ไม่รู้จะไปหาหนูที่ไหน แม่นึกถึงหนูตลอดเวลา ว่าหนูจะอยู่เป็นหนูยังไง ทำอะไร แม่สวดมนต์ภาวนาว่าให้หนู อยู่ดีมีสุขได้แค่นี้ได้แต่สวดมนต์
ไม่คิดว่าจะชาตินี้ยังไม่ได้เจอแล้ว
แม่ก็คิดว่า
โอ้แม่แก่ไปเยอะเลยนะ
โอเค
เท่าไหร่แล้วแม่70 แล้วเหรอ
70แล้วลูก แม่รู้ว่าหนูยังอยู่แม่ก็ดีใจ แม่ก็ได้ว่าไม่ห่วงว่าตายก็ตาหลับว่าลูกชายยังอยู่นะลูกแม่ไม่เคยลืมหนูเลย
จากลูกชายตัวน้อยที่ไม่รู้ประสีประสาจำแม้แต่วินาทีที่พลัดพรากแม่ไม่ได้ 50 ปีผ่านไปเขาหอบความทุกข์มาเต็มกระเป๋าผ้าบ้านๆเพื่อมาซบอกหลักใจสุดท้ายที่ยังพอเป็นไปได้ในฐานะคนชะตาอาภัพนะครับ
นี่แม่ใช่ไหม สาวๆอ่ะ
แม่เนี่ย แม่ก็มีรูปหนูกับเตี่ยกับพ่ออะแต่แม่ไม่ได้เอามาตอนนั้นน้ำมันท่วมบ้านไงย้ายไปย้ายมาเปียกหมด
เหรอ
การพบเจอที่เป็นไปด้วยความเรียบง่ายของแม่ลูกผู้ผ่านเส้นทางชีวิตมาแล้วกว่าครึ่งค่อนความเป็นคน แม้จะไม่ผูกพันแต่ทั้งคู่ก็จูนกันได้ดีด้วยการเปิดใจถึงเรื่องราวที่ต่างฝ่ายต่างก็ไม่เคยรับรู้นะครับ
แล้วทะเลาะอะไรกันสมัยนั้นนะ ถึงเอา
พ่อน่ะ เตี่ยน่ะเขาว่าเมาทุกวัน เมาแล้วก็ กลับบ้านดึกมาอ้วกให้แม่ทุกวัน แล้วจู้จี้กับแม่
เหรอ
ใช้เงินไปเท่าไหร่วันนี้อะไรเงี้ยแม่ต้องจดใส่บัญชีไว้ แล้วมีอยู่วันหนึ่งแม่พาหนูหนี ไปบ้านยาย แล้วยายก็ไม่อยากให้เลิกกับเตี่ยก็เลยว่า เอามาส่ง เขาก็ไม่เอาแม่ก็บอกว่า เอาลูกแม่คืนไปเลยผมไม่เอาแล้วอย่างเงี้ย แล้วแม่ก็ตีเขาเห็นแม่ตีก็ร้องไห้
อืมใช่
ร้อง
ตอนนั้นมันกี่ขวบที่ผม
หนูยังเล็กอยู่แม่ไม่ได้ถือสาแล้วแต่ลูกร้องตลอดเงี้ยพ่อก็ยิ่งไล่แม่ใหญ่ว่า ลูกร้องเงี้ย
แล้วเขาก็เอาผมไปเลี้ยงกันเหรอ
เขาก็เอาหนูไปเลี้ยงอะไร
แล้วแม่ก็ยอมให้ไป
ก็เขาไม่ให้แม่
เหรอ
แม่ก็แอบไปดูหนูข้างหลังบ้านเนี่ยมันมีซอยเล็กๆอ่ะมีแต่หยักไย่ดังนั้นน่ะแม่เข้าไปแอบดูหนูอ่ะเพราะป้า
โอ้โหขนาดนั้นเลย
เอ้ยแม่คิดถึงหนูแม่ก็เดินเข้าไปใน
ทำไมเขาจะเจอแม่แล้วเขาจะตีแม่เหรอ
แล้ว พอเจอแม่หนูร้องไงหนูร้องเขาก็ยิ่งโมโหไง
อ๋อน้องจะตาม อ๋อ
เพราะหนูร้องอย่างเงี้ยเขาก็ยิ่งโมโหแม่ว่า ให้กลับกรุงเทพไหมไม่กลับสักทีอย่างเงี้ย แม่ก็แอบไปดูหนูที่ ซอยเล็กๆมีแต่หยักใยเต็มตัวไปหมด ที่แม่พอดูหนูเสร็จว่าพ่อรักหนู แม่ก็เลยตัดสินใจกลับกรุงเทพเพราะไม่รู้จะไปอยู่ไหนญาติก็ไม่มี
ผมก็ตามหาตั้งแต่ตอนตั้งนานแล้วแล้วพ่อเขาบอกว่า ยัง อะไรเขาบอก ถ้ายังไม่มียังไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องไปหาหรอกอะไรเงี้ยเขาบอก
ดีใจที่ได้เจอกัน ตายก็ยังว่ามีลูกชายยังอยู่ ก็คิดว่าไม่เจอกันแล้วชาตินี้ แล้วลูกโตยัง
ไม่ได้เจอเหมือนกันเหมือนกับผมอะไรเขาเอาไปตั้งแต่เด็กเหมือนกัน
เหรอ เขาหนีไปหรือไง
เขาหนีไป
เหรอ
เนี่ยชีวิตผมก็มีแต่พลัดพราก
หนูก็เอาชีวิตพลัดพราก มีชีวิตล้มเหลว แม่ก็ล้มเหลว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยกันดูแลแม่
เรื่องราวชีวิตที่ต่างคนต่างได้แชร์ให้กันและกันฟัง จะเรียกว่าแม่ลูกที่ดวงความรักอาภัพเหมือนกัน ใช่หรือไม่อันนี้ไม่รู้นะครับ แต่ถ้าหากจะใช่จริงๆ วันนี้ก็คงเป็นวันที่คนชะตาอาภัพเดินมาพบกับความโชคดีในโมเมนต์ที่เรียกว่าปาฏิหาริย์แห่งรัก ต้องขอบคุณเบาะแสสุดท้ายจากพ่อที่ยื่นให้พี่ตี๋แม้พ่อจะจากไปทั้งที่ยังค้างคาคำสัญญา แต่วันนี้หัวใจของลูกชายกำพร้าผู้อาภัพคนนี้ได้ปลดล็อกแล้วนะครับ
เนี่ยใบหย่าที่แม่ หย่ากับพ่อ
หนูก็ยังเก็บไว้
เขาเก็บเขาไว้
พ่อเหรอ
เนี่ยลายมือแม่ป่ะผมยังไม่เกิดเลยผมเขียนเองไม่ได้แน่นอน ใครเป็นคนเขียนถ้าไม่ใช่แม่ วันเกิด
คลอดลูกวันศุกร์ที่12 มกราคม พ.ศ. 15เวลา 4 ทุ่ม พ่อเขียนหรือเปล่าปีชวด ไม่ใช่มือแม่เลยมือพ่อแน่ๆ
เหรอ เหรอ
พ่อแม่ไม่เขียนสวยขนาดนี้แล้ว
อันนี้ แล้วใบหย่านี่ก็ใช่ไหม หย่าที่อุบลเหรอ
อย่า
เนี่ยอุบล
สงสัย
ผ่านมากี่ปีแล้วนะ50 ปีแล้ว จำไม่ได้เลยว่าแม่
จะ
เคยจับหนู ถ่ายรูปสนามหลวงมั้งใช่ไหมเคยไปเที่ยวสนามพาหนูไปเที่ยวสนามหลวงป่ะ เนี่ยรูปมันมีอยู่เนี่ยแม่จะคงแม่จำไม่ได้แล้วมั้ง
พ่อก็ยังดียังอุตส่าห์เก็บไว้อะ
เขาคงคิดว่าวันหนึ่งผมต้องตามหานั่นแหละ เนี่ยสนามหลวงเนี่ย หรือว่าที่หาดใหญ่หรือเปล่า
เอาเนี่ย ไม่ หนูยังเล็กไม่ได้ไปหาดใหญ่หรอก
อันนี้ผมปะล่ะ
ใช่ก็หนูนั่นแหละ
เป็นไงบ้าง
รู้สึกโล่งใจ ตอนที่ได้เจอก็ที่อย่างที่ คิดไว้ก็โอเคได้เจอแล้วสมใจ
ครับ ก่อนหน้าที่จะมาเจอพี่กังวลอะไรไหม
กังวลว่าแม่เขาจะจำได้อะไรไหมแบบ กังวลว่าแม่เขาจะคุยยังไง จะสนิทกันนี่เหมือนกับสนิทกันเร็วมากนะ ก็คือมันดูเหมือนไม่ห่างกันเท่าไหร่
ครับอะไรทำให้คิดว่าสนิทกันเร็ว
ก็คือ ก็คิดว่าเขาเป็นแม่มั้ง
ความเป็นแม่ว่าคำว่าแม่เนี่ยนะ
ใช่ก็รู้สึกว่าเราสบายใจเพราะอยู่โดนใกล้เขาก็สบายใจแล้ว มันไม่รู้สึกห่างเหินเลย รู้สึกว่าได้คุยได้อะไรก็โล่งใจมาก
มีความสุขขึ้นบ้างยัง
มีครับมี ขึ้น
วันนั้นคุยกันพี่บอกว่าพี่ ไม่มีความสุขที่จับต้องได้อะไรเนี่ย
ครับ
ฉับฉวยไปแต่ละวันวันเว้นวันอะไรเงี้ยนะ
ครับ
คิดว่าหลังจากนี้ความสุขของพี่คืออะไรคือคุณแม่
ก็จะต้องใช่ๆก็ต้องมาคอย มาดูเขาแล้วแหละต้องคอยมาสนใจเขาแล้ว ก็ยังมีที่ให้ยึดเหนี่ยว ก็อย่างน้อยก็ยังได้รู้ว่าถ้าเขาอยู่ที่นี่ก็แวะเวียนมาดูแลเขา
อืม
ครับ
เห็นคุณแม่แล้วเป็นยังไงบ้างครับคุณแม่เหมือนในรูปไว้ไหม
ตาเขาเหมือน
อ๋อตาม
แต่ยังภายนอกเขาเปลี่ยนไปหมด เขาก็คงชราแก่ลงนะครับแต่ตาเดิมเลย
แววตาเดิม
ขอบตาเดิมเลย
ขอบตาเดิมอ๋อ
นี่แม่เขาสักขอบตา
สักขอบตาตั้งแต่สาวๆเลย
น่าจะใช่เห็นในรูปมันยังมีอยู่
หลังจากนี้ก็คอยมาดูแลคุณแม่
ใช่ก็จะมันถ้าว่าง ก็จะพยายามมาบ่อยๆถ้าหยุดยาวก็จะพาแกไป ให้แกรู้สึกดีขึ้น
อ๋อพาไปเที่ยวไปอะไรบ้างเงี้ยนะ
ใช่ครับ เหมือนทดแทนกันไป
ครับอู้50 ปีนะพี่เนาะ
ใช่
โคตรนานเลยอะ
โคตรนานเลย
โคตรนานใช่ หน้าตาดูสดใสขึ้นนะ
ใช่
สดใสเป็นยังไงบ้างเจอลูกชายแล้ว
ก็ดีใจหมดห่วงไง ว่าเขาอยู่เขายังอยู่เงี้ย ก็ไม่เจอเขาก็ไม่รู้เขาไปอยู่ไหนอะไรเงี้ยเขาห่วงเขา
อืม
ตอนนี้ก็ไม่ห่วงรู้ว่าเขาอยู่ทำงานมีหน้าที่การงาน ที่เลี้ยงตัวเองได้เราก็ไม่ห่วงเขา ไม่ต้องห่วงเขา ไม่อะ
ลูกชายยังอยู่คำนี้นี่มันเป็นเพราะความพลัดพรากมันนานเกินไปหรือเปล่าแม่
นานเกิน
มันไม่ใช่ว่าคาดหวังว่าจะต้องเจอแน่ๆแต่ดีใจที่เขายังอยู่
ยังอยู่ คิดว่าพลัดพรากกันไปไม่เจอกันเนี่ย
ล้มหายตายจากจากกันก็ได้
คิดไปอย่างนั้นน่ะ
หมดห่วงที่ผ่านมาห่วงอะไร
จะว่ามันห่วงหลายอย่างเขาเราก็ห่วง คือว่าเราไม่รู้เขาอยู่ยังไงห่วงเป็นห่วงตายห่วงไปหมด ยังคิดว่าเขาจะไม่อยู่แล้วมั้งอะไรยังคิดอย่างงี้
เมื่อวานเราคุยกันว่า มีแอบน้อยใจลูกอยู่ลึกๆตอนที่ลูกเห็นหน้าเราทุกครั้งก็ร้องไห้
มัน ร้องไห้
วันนี้ความน้อยใจนั้นมันเปลี่ยนไปบ้างไหมหรือว่ามัน
เปลี่ยนแล้ว รู้ว่าลูกก็รักเราอยู่ อยากหาแม่อย่างเงี้ย ก็ยัง ลบล้างกันไป
ลบล้างกันไปน้อยใจอยู่ไหม
ไม่น้อยแล้ว
<chuckles>
<chuckles>
ไม่น้อยแล้วนะ
รู้ว่าเขาเป็น รู้ว่าเขาดีแล้วก็ ไม่น้อยใจแล้ว มันนานจนแบบว่า จะว่าใจจะว่าตายด้านมันก็เหมือนด้านนะว่า นานเกินนะ นาน เราก็ยังอยู่เจอเขานะ
เจ็บจนชินชา
เจ็บ
คิดถึงจนชา
จนชา
แต่ได้เจอกันแล้วมันก็ดีขึ้นไหม
มันก็ดีเมื่อคืนก็ไม่ได้นอนเลยเนาะคิด จะเจอลูกสภาพไหนจะเจอลูกเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไกลสุดขอบฟ้าตามหาหัวใจ อีกครึ่งที่หายคงอยู่ตรงนั้น
หลักใจที่เคยล้มหายได้กลับมาตั้งตรงให้ลูกได้พักพิงอีกครั้ง จากที่ชีวิตของพี่ตี๋หมดไปรายวันต่อวันกับความสุขที่ฉาบฉวย หวังว่าการเจอแม่ครั้งนี้จะทำให้เขาได้มองเห็นเป้าหมายของชีวิตที่ชัดเจน และมองเห็นความสุขที่ใกล้ตัวมากขึ้น ทีมงานอีเต้ยอีจันขอแสดงความยินดีกับพี่ตี๋และแม่เปี๊ยกอีกครั้งนะครับ ส่วนอีกหนึ่งความหวังก็ขอให้พี่ตี๋ได้มีโอกาสได้เห็นหน้าลูกชายทั้งสองของตัวเองอีกครั้ง แล้วชะตาอาภัพคงจะได้หมดไปจากหัวใจลูกผู้ชายคนนี้สักทีนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้